เอาให้กินเลยครับแม่บ่เป็นหยังครับผม สวัสดีครับคุณยายเร็วลูกเร็วครับรอเร็วครับผม ครับ
สวัสดีค่ะ
เออ โชคให้มานเด้อแม่เด้อท่านเข้าสุกในสร้างครับผมไม่โชคให้มานจับเบิ้งแม่จับเบิ้ง จับได้บายได้ครับผมรูปเบิ้งหรอครับผม
จ้า
เออ
เอ้ยโชคให้มานเด้อ
ครับไม่โชคให้มานอยู่ดีไม่แห้งเออสวัสดีครับผมสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ ภูผาออนทัวร์ครับผม เช้าๆครับผม บรรยากาศนะครับ อย่าไปกินบะฮุงคนเด้อ มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เอานิ่ง กินเอากินเอา ครับได้กินอาหารข้างรั้วบ้านนะครับผม ข้างรั้วบ้านก็เป็นหญ้า ที่เกิดเองครับผม เราก็ได้ถาม แม่บ้านพ่อบ้านเขาแล้วว่าไม่ได้ฉีดยานะครับผม มาเห็นไหมกินกล้วยเร็ว เอานิ่ง สวัสดีครับเร็ว ครับรอเร็วครับผม ครับ ครับรอเร็วครับผม ขอบคุณครับผมครับไปดิ ครับ ถอยถอย ครับ นี่ครับวิธีการลอดรอยช้างจะมีดอกไม้เนี่ยคู่หนึ่งครับผม ดอกไม้ครับไปเลยครับผม ครับรอไปครับผม ครับเออพุทโธอยู่หลังธรรมังอยู่หน้าภูขาอยู่กลางพระบังอยู่เก่าพระเจ้าอยู่หัว พุทโธพุทธจำกัดออกไปครับผมเสนามณฑลอย่าเข้ามาใกล้ นะมะวัฏะนะโมพุทธายะเด้อหลอดทองสร้างก็อยู่ดีมีแห้งหายเคราะห์หายเข็ญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคค่าความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่ใหญ่มีเด้อใหญ่ขึ้นมาก็เรียนหนังสือเก่งๆมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับมาเลย ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับผมเออ ครับ ครับเอออยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งวันนี้อ้าว เรียนหนังสือเก่งๆฉลาดเฉลียวเด้อครับเด้อจับเบิ้งครับจับเบิ้งใบเบิ้งได้ครับว่าเป็นหยังครับผม จับได้เออ อืมโศกหมานโศกหมานครับผม
อย่างเงินก้อนแบบนี้
พี่พี่พี่ มาพี่เป็น ครับยาสวยๆครับผม ครับ กินไปด้วยเดินไปด้วยครับผม คนไม่ได้พาน้องฟ้ามานะครับผม ก็เลยต้องได้ทำ คลิป คนเดียวให้กับแม่ๆได้รับชมนะครับผม ปล่อยภูผาเดินเลยครับผม
น้อยหลานน้อยก็มารอเติมจ้า
ป้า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  ลูกเวลารอทองสร้างบ่ครับ มามาพี่มาพี่มา มา
พอแหวนใจจะพบสิยาย
เงียบครับผม
ไปสร้างแหวนจ้า
โศกโศกโศกมันมันมันเฮ้ยฉันจะเอากา
เอาให้กินเลยครับแม่บ่เป็นหยังครับผม สวัสดีครับคุณยายเร็วลูกเร็วครับรอเร็วครับผม
เอ้ย
ครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
จ้า
โศกให้มันเด้อแม่เด้อท่านเข้าสุขในสร้างครับผมไม่โศกให้มันจับเบิ้งแม่จับเบิ้ง จับได้บายได้ครับผมรูปเบิ้งหรอครับผม
จ้า
เออ
เฮ้ยโศกให้มันเด้
ครับไม่โศกให้มันอยู่ดีไม่แห้งเออ
จ้าจ้าโอ้ย ก็จะเอาอีกวะเนาะ
ขันยายให้กินอีกก็กินอีกอยู่ครับผม ถอยพาถอยลูกถอย สูงบนสูง
เออ
เออ
จ้า
เออเอาของครับคุณยายเร็วของครับเร็วครับผม ครับรอเร็วครับไปดิ ครับเอาคอหัวคุณยายเร็วคอหัวคุณยายแน่คุณยายก้มหัวลงมาครับคอคอหัวคุณยายแน่
เอ๊ะ
คอยดิเออ
อุ้ยบ่ถูกบ่ถูก
ครับอืมหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมานี่มานี่มาละมานี่มาพี่มา มา
โศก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 มัน
โศกให้มันให้โศกให้มันเด้อแม่เด้อ สูงบนสูง กินง่ายมาก ของชอบครับ ของชอบภูผา นี่ หลอยงามมากคนละครับ นี่ครับผมที่เรามาออนทัวร์แบบนี้นะครับผม ก็คนในบ้านก็จะเห็นนะครับผมพูดง่ายๆเนาะ คนที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนมาไหนครับผม ก็จะเจอ น้องช้างในบ้านก็จะดีใจ ดีใจมากๆ เฮ้ย ร้านรอดสร้างนะครับเด้อ คอย ขณะนี้นะครับผม รอยืนทานข้าวนะครับผมกับคุณยาย อะไรครับ อืมกินหญ้าครับ เงียบมากๆนะครับ ไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านครับ สวัสดีครับเร็ว ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผม ครับ
หันแล้วว่าเป็นยังเอาเอาตังค์ให้พี่ช้างด้วยนะคะ
ครับเอา เอาเข่ากินก่อนครับผม เอาเข่าให้กินก่อนครับผมเข่าไหมครับ ครับเออ เก็บเก็บ ของครับเร็วของครับเร็วครับผมเร็วขอบคุณครับผม ครับอืม เก็บเก็บเก็บสูงเก็บ เก็บเร็ว เก็บมา ขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับรอเร็วครับไปดิ ครับมา โศกให้มันนะครับเด้อโศกมันโศกมันครับผมเอาบสูงบสูงเอาเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านไปไหนเร็ว เอาเจอบ้านเร็วเจอบ้านเจอบ้านดิดิ เออ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับมามายืนนี่พ่อถอย ยืนข้างครับ มาครับบนสูงบนสูงบนสูงไอ้แค่เร็ว บนสูงบนสูงบน อ่ะยิ้มรอยิ้มรอ ครับผม บายบายเร็วบาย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 เร็วบนสูง บนสูงบนสูงบายบายดิบายบาย เออ มา เราถ้าคนไหนอยู่บ้าน ถ้าเขานิยมช้างนะครับผมนับถือช้างเขาก็ ร่วมทำบุญ กับช้างนะครับผมว่าเราไม่ได้มา เรียกร้องนะครับผมแม่แม่ครับเป็นการออนทัวร์นี่เรา แล้วแต่แม่แม่จะทำบุญกับช้างครับผม บางคนก็ให้ข้าวกินเฉยๆบางคนก็ให้คะแนนด้วยให้กล้วยด้วยครับผม ภูผาถอยมาเร็วถอยมา ถอยมาถอย เบนมาเบน มามายางมาเลยครับแม่มายางมาเลยครับผม มายางมาใส่มือผมนี่ ครับสวัสดีครับคุณยายเร็วสวัสดีครับผมเร็ว ครับไปดีครับผม นี่ถึงพื้นเลยครับผม ครับ ครับผมไม่ต้องฟ้าหรอกยายเดี๋ยวสิลมครับผมไปซ่าๆครับแม่ บนสูงบนสูงเอาเรียกคุณยายหน่อยลูกเรียกคุณยายหน่อยเรียกควักควักควักคุณยายดิควักดิควักดิ ควักดิ เออ ครับคุณยายอยากให้ช้างได้ทานครับผมเดินผ่านหน้าบ้านนะครับผม อยากให้ภูผาได้ทาน อยู่เมืองสร้างผุนละแม่ยายก็บอกออกจากถุงเลยครับผมเดใส่มือสั่งกินเลย มามามาครับมาถอยผ่านลูก ยายยางมันนี่ ครับมาครับมายางมาหลบแม่คุณยายมา ยายยางยางมายางมาหาผมนี่แม่คุณยายไม่กล้าเอาให้ครับผมเอาเอาอีกแล้วข้าว ข้าวเหนียว อ่ะกล้วยอาปาก
ลำลำรวยๆ
ครับอยู่ดีมีแห้งได้แม่เด้อ
มางามไหมแท้
ครับผมครับคุณยายเร็ว ครับผมเร็วครับไปดิครับผม ครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมในการ on tour ในวันนี้นะครับผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe ครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับน้องภูผาด้วยนะครับสวัสดีครับ